ห้าสิ่งในตัวผู้หญิงที่ผู้ชายมองเป็นอันดับแรกข้อหนึ่งผมของคุณไม่ใช่ว่าผู้ชายนะคะเขาจะไม่แอบมองดูผมของคุณนะคะดังนั้นสาวๆถึงแม้ว่าคุณจะมีผมสั้นหรือว่าผมยาวคุณต้องหมั่นดูแลผมของคุณนะคะให้แบบว่านุ่มสลวยอยู่เสมอนะคะแล้วก็สระผมให้สะอาดถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณชอบสระผมให้สะอาดแล้วก็มีกลิ่นผมที่หอมมากๆจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณได้นะคะแล้วผู้ชายเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขาก็อยากอยู่ใกล้คุณเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ไม่ดูแลผมของคุณเลยปล่อยผมของคุณเนี่ยให้แตกปลายนะคะชี้ฟูแห้งแห้งเกลือกลังและยิ่งหนักกว่านั้นอีกไม่ค่อยสระผมด้วยเวลาที่ผู้ชายอยู่ใกล้กลิ่นหนังศีรษะคุณนั้นก็จะโชยไปเข้าจมูกเขานะคะแล้วผู้ชายคนไหนเขาจะอยากอยู่ใกล้คุณใช่ไหมคะไม่ใช่แค่เพียงผู้ชายนะคะเพื่อนผู้หญิงของคุณหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณเขาก็ไม่อยากอยู่ใกล้คุณดังนั้นมันสระผมให้สะอาดอยู่เสมอบำรุงผมของเราให้นุ่มสลวยอยู่เสมอซึ่งจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณได้ด้วยนะคะข้อสอง ผิวของคุณผู้ชายนะคะจะชอบมากๆกับผู้หญิงที่มีผิวนุ่มลื่นนะคะถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะมีผิวคล้ำก็ตามผิวขาวก็ตามผิวแทนก็ตามผิวน้ำผึ้งก็ตามนะคะคุณต้องหมั่นดูแลผิวของคุณเนี่ยให้นุ่มเนียนอยู่เสมอโดยการที่คุณเนี่ยบำรุงผิวพรรณหลังจากอาบน้ำนะคะผู้หญิงบางคนนะคะปล่อยให้ผิวแบบว่ากล้านมากๆก็ไปตากแดดไม่เกรียมแบบนี้ไม่ดูแลผิวแบบนี้นะคะจะช่วยลดเสน่ห์ในตัวคุณได้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาสวยแต่ผิวคุณเสียเนี่ยก็ดูไม่ดีนะคะข้อสามรอยยิ้มของคุณการที่คุณสาวๆทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ยิ้มแบบว่าจริงใจนะคะยิ้มออกมาแล้วเห็นฟันขาวสะอาดเนี่ยจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณด้วยโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเวลาที่เขามองดูคุณเขาเห็นฟันขาวสะอาดของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยแบบว่าแลดูเป็นผู้หญิงที่ดูน่ารักด้วยดังนั้นมันรักษาช่องปากให้สะอาดนะคะและเวลาที่ก่อนที่จะยิ้มเนี่ยก็เช็คฟันของคุณว่ามีเศษอะไรติดฟันหรือเปล่านะคะและก็หมั่นแปรงฟันให้สะอาดคุณนุชเห็นผู้หญิงบางคนนะคะมีกลิ่นปากนะคะโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขามีกลิ่นปากและเวลาที่เขาไปพูดกับผู้ชายเนี่ยกลิ่นปากโชยออกไปแล้วคุณคิดไหมคะว่าผู้ชายเขาจะอยากสนทนาจะอยากพูดกับคุณหรือเปล่าดังนั้นนะคะเช็คช่องปากของคุณเนี่ยอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอหรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งอมมิ้นอมอะไรก็ได้ให้ช่องปากของคุณเนี่ยดูสดชื่น ข้อสี่นะคะความเซ็กซี่ของคุณใช่นะคะผู้ชายจะมองหน้าอกของผู้หญิงเป็นอันดับแรกนะคะโดยที่ผู้ชายจะมองว่าคุณเนี่ยโชว์มากเกินไปหรือเปล่าคุณเปิดกระดุมเสื้อแบบว่าโชว์ความเซ็กซี่ของคุณมากเกินไปหรือเปล่าดังนั้นนะคะคุณควรที่จะแบบว่าเซ็กซี่พอดีพอดีนะคะแต่งตัวแค่วับวับแวมแวมโชว์ไหล่ที่แบบว่าหรือว่าใส่เสื้อผ้าที่เน้นสัดส่วนบ้างแค่นี้นะคะคุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีเสน่ห์ในสายตาผู้ชายแล้วนะคะข้อห้าการแต่งหน้าของคุณผู้ชายนะคะเขาไม่ชอบมากๆที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าจัดๆเพราะว่ามันเหมือนการเป็นที่คุณเนี่ยฉาบอะไรไว้บางอย่างนะคะแต่ว่า สาวๆเนี่ยไม่แต่งหน้าก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าการไม่แต่งหน้าจะทำให้คุณเนี่ย แลดูเป็นเป็นเหมือนว่าไม่เป็นผู้หญิงดังนั้นคุณควรแต่งหน้าอ่อนๆบางๆ ถ้าคนไหนไม่ชอบแต่งหน้าก็แค่แป้งพับนะคะ แล้วก็ปัดแก้มลิปกลอสเขียนคิ้วก็เสร็จนะคะ แต่งให้ดูดีแบบว่าไม่หนาจนเกินไป ให้เข้ากับใบหน้าเข้ากับบุคลิกของคุณก็เป็นพอนะคะ และนี่ก็คือ ห้า สิ่งนะคะที่ผู้ชายมองเป็นอันดับแรกในตัวผู้หญิงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผู้ชายก็จะมองลึกเข้าไปในจิตใจด้วยว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีหรือเปล่า คุณเป็นผู้หญิงที่คิดบวกหรือเปล่า คุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีน้ำใจหรือเปล่า คุณเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์หรือเปล่านะคะ และมีอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ผู้ชายจะมอง ถ้า สาวๆ คนไหนเนี่ยมีตามข้อที่ครูกล่าวมานะคะ รับรองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีเสน่ห์ในสายตาผู้ชายแน่นอนค่ะ